ดีทนายตั้มช่วยลุงกับป้าเต็มที่ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
คนต่อไป
ก็ ยังคิดถึงอยู่นะครับ นะลุงก็ยังคิดถึง ในสิ่งที่ เราได้ทำร่วมกันมาไม่ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับสั้นๆที่ได้รู้จักแล้วก็ได้เข้าไปสัมผัส ชีวิตแล้วก็ตัวตนของ บุคคลท่านนี้นะครับซึ่ง คือมันอธิบายไม่หมดครับมันมีทั้ง ที่เราชอบกับที่เราไม่ชอบ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ ไม่ชอบเรามากกว่าเนาะ
ก็ สำหรับป้านะ
ครับ
สำหรับคนนี้ แล้วก็ภรรยาเขาด้วยจริง
ครับ นี่ไม่มีภาพภรรยาเขานี่เขาไม่ได้ถามเขาถามคนบุคคลคนนี้
ๆไม่เป็นไร ก็ ทำด้วยกันด้วยกันเพราะ
เอาโอเคอ่ะ
เราก็คืออาจจะมีช่วงเวลาดีดีด้วยกัน
ครับ
นะแล้วก็ เวลาที่ไม่ดีด้วยกันแต่ว่าอยากจะบอกเขาว่าลุงกับป้าเลือกจำเวลาที่ดีที่อยู่กับเขา
อ่ะถ้าเกิด
มีความสุข
ตอบทั้งสองท่านนี้ก็ ที่ลุงยิ้มสวยได้เพราะสองท่านนี้ครับ
ใช่ค่ะ
คนต่อมาครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้โอกาส ลุงได้ร้องเพลง featuring เพลงเต่างอย แล้วก็หลังจากนั้น พอลุงมี เป็นคดีความขึ้นมา ทางศิลปินก็เข้าใจว่าเขาต้อง save ผลงานของเขาซึ่งเขา สร้างชื่อเสียงมาก็ นานพอสมควรแต่เขาจะมาเสียกับ เราซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ทำให้ คนทั่วประเทศได้รู้จักลุงพลในฐานะที่ได้ร้องเพลงกับซูเปอร์สตาร์หมอลำอีสาน ที่ชื่อว่าจินตลา พูนลาภครับ อันนี้ก็ ขอบคุณท่านนะครับที่ทำให้ลุงนะครับได้รู้จักคำว่าการที่ เราได้รู้จักใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะ ได้เจอหน้าหรือไม่ได้เจอหน้านะครับ ลุงก็จะชื่นชมในผลงานของท่านที่ประจักษ์ ต่อสังคมแต่เบื้องหลัง เราไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าท่านเป็นบุคคลที่ น่าเป็นตัวอย่าง
สำหรับป้า
นะครับ
ป้า ชอบท่านเป็นคน โชะชะดี ชอบนานแล้ว
ครับ
ก็
อันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่อุปริยะนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้ ลุงป้า ได้ เดินแบบที่ตะวันนานะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่ลุงได้ออกไป ในงานโชว์ในการเดินแบบก็ขอบคุณครูชาไทยด้วยก็ยังไม่ลืมครับยังมีบุคคลอีกหลายๆท่านที่อยู่ในทีมงานของพี่อุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายของสมบัติเมธานี น้องยูโร แล้วก็น้องเจมส์นะครับแล้วก็ครูชาไทยพี่อุ๊บ
เยอะแยะ หลายคน คือ
แล้วก็อาราเบลน้ำเลืองไหลที่เราได้ไปทำ music เพลงอีกหลายๆเพลงร่วมกันนะครับก็ขอบคุณนะครับสิ่งดีๆที่ผ่านมาครับ
เรา เหมือนที่ป้าบอก
ครับ
ทุกคนที่ผ่านเข้ามามีทั้งให้ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ให้เรื่องที่ดี
ครับ
เรื่องที่ไม่ดี เยอะมากมายแต่เราเลือกจำสิ่งที่ดีๆที่ทุกคนให้เรามา
ก็อันนี้ถ้าท่านนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นบุคคลที่ คนไทยนะครับให้ความหวัง สูงสุดครับณตอนนี้
ก็ อันนี้ลุงชอบนี่
อันนี้ก็เป็น ครูเพลงนะครับในตำนานนะครับพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ซึ่งเป็นเพลงที่ลุงชอบร้องมาก
เป็นชีวิต
นะครับลุงก็เปิดตัว ครั้งแรกด้วยเพลงเสมอของ ครูเพลงเพื่อชีวิตพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ ได้มอบบทเพลงที่เป็นอมตะให้กับ โลกใบนี้ครับ ส่วนน้องเบลล่านะครับก็มีผลงานที่ ให้เราได้เห็นเนาะ
ลุงไม่ดูบ่อยเท่าป้าแต่ป้าดูอเจ้าบ่อย
แล้ว ครับ
สวยน่ารัก
ก็
ชอบค่ะ
ชอบศิลปินท่านนี้ครับก็เป็น ศิลปินที่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม สำหรับผู้หญิง
มีชอบใหญ่เลย
ส่ วนพี่หม่ำนะครับพี่หม่ำก็ยังเป็นบุคคลที่ ให้โอกาสลุงกับป้าเนาะได้เข้าไปรู้จักนะครับการทำงานแล้วก็ได้เข้าไปคลุกคลีกับพี่หม่ำครั้งแรกที่สกลนคร
ที่ สกลนคร
ครับที่โรงงานน้ำปลาร้าของอาจารย์เพชรสารัตน์ซึ่งแต่งเพลงให้ลุงเพลงความจริงในใจ
ใช่ ลุงชอบดูด้วยแหละชิงร้อยชิงล้านด้วย
ครับ ก็ไม่ถือตัวครับเป็นคนเข้าถึงง่ายครับ ส่วนคนนี้ก็ค
<laughs>
ง จำไป ตลอดชีวิตเราแล้วแหละเพราะว่า น้องเป็นคนที่ อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชอบทำความจริงให้เปิดเผย
น้องเป็นคนที่นิสัยดี ตั้งใจทำงาน นอกเวลางานก็อยู่ ในขอบเขตของตัวเองตลอด เป็นเด็กดี
ก็สำหรับคุณพุทธนะครับก็สำหรับพุทธก็
สวัสดีค่ะคุณครู
ถ้าสำหรับเรื่องที่ผ่านมานะครับสำหรับคุณพุทธ
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
บางอย่างนะครับบางอย่าง สำหรับคุณพุทธเองเนี่ยลุงก็ชื่นชมในการนำเสนอข่าวของคุณพุทธที่แบบเสนอข่าวได้ตรงไปตรงมา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลุงกับป้า ลุงเชื่อว่าคุณพุทธรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับลุงก็ต้องขอโทษในสิ่งที่ถ้าบางครั้ง ล่วงเกินไปนะครับแล้วบางครั้งมันก็เกิดจากความรู้สึกที่เราโดน ถ้าคุณพุทธเป็นลุงก็คงไม่ต่างจากลุงครับ
ก็นี่แหละเขาเป็น ไอดอลของคนเมื่อกี้
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่น้องเขานับถือมากๆ แล้วก็ ก็คือทุกอย่างอ่ะทุกคนก็มีส่วนทั้งดีทั้งไม่ดีแหละแต่เราก็ทุกคนที่ผ่านมาที่ให้ดูมาเนี่ย เราเลือกจำที่เขาทำสิ่งดีๆให้กับเรา
ครับ
ส่วนความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นที่มันไม่ดีอะไรพวกเนี้ยเนี่ย
อืม
ป้าเชื่อว่ามันก็คือบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าต่อไป
คือทุกคนที่อยู่ในภาพที่ให้โชว์มาทั้งหมดเนี่ย คือเป็นบุคคลที่เข้ามาในชีวิตลุงกับป้า แล้วก็ให้โอกาส หลักๆคือให้โอกาส
จากประสบการณ์
แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ลุงป้าเจอมาเนี่ยมันหลากหลาย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้โอกาสลุงพลป้าแตนได้ยืน
มาถึงตรงนี้เลย ทุกคนมีส่วนหมด
ในโลกโซเชียลนะครับต้องเรียกว่าโลกโซเชียลเพราะว่าการนำเสนอของสื่อแล้วก็บุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับลุงพลป้าแตนมากๆถ้าไม่งั้นลุงพลป้าแตนก็คงไม่ได้มายืนจุดนี้ถ้าทุกวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณคะ
โอ้โห่ ตะคริวตะคริว
ถ้า ถ้าไม่เจอคนเหล่านี้เราก็ไม่เข้มแข็งได้ถึงขนาดนี้
ใช่ครับ
ฝากเขาไปเลยให้อะไร
เดี๋ยวขอเป็นบัตรประชาชนของป้าแตนแทนนะคะเพราะว่าบัญชีที่รับเงินเป็นบัญชีป้าแตน
อ๋อ
อืม
จ๋า
แต่พี่วัน
กระเป๋า
ทางบัญชีเพิ่งแจ้งมา
ยืนจากไปหรือเปล่า
โอเคเตอร์เอากระเป๋าให้ป้าหน่อย
ด้านหลัง
เดี๋ยวหนูส่งสลิปให้นะคะโอนให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ด้านหลังด้านหลัง